พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รอบ 1,400 รอตั้งนาน นี่รอบ 1,200 ไม่อยากจะรอเลย ลงมาปื๊ดเดียวถึงเลย
<laughs> ดีดีซะอีกฮะหุ้นลงเร็วๆและ แรงๆ <laughs> เราจะได้มีโอกาสในการที่จะ ลงทุนในหุ้นแบบระยะยาวนะครับเพราะวันนี้หวังระยะสั้นยากมากเลยเพราะว่า มันไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยอย่างเดียวละ ปัจจัยมันรอบตัวไปหมดนะครับ
ค่ะ แต่คำถามคือ
วันดีคืนดีจะ
1,200 ที่พี่วีเคยบอกเอาไว้ หรือว่าเราทุกคนบอกว่าเอ้ยมันลงไปใกล้
ครับ
1,200 ด้วยความเร็วและแรงขนาดนี้มันใช่วิกฤตไหมพี่ มันมีอะไรที่เรียกว่าเป็นวิกฤตบ้าง
ยังไม่วิกฤตคือวิกฤตเนี่ยเราพูดได้ สองวิกฤตนะหนึ่งคือวิกฤต เศรษฐกิจกับวิกฤตตลาดหุ้นนะครับโดยธรรมชาติเนี่ยวิกฤตตลาดหุ้นจะมีมากกว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ การที่คือ definition หรือคำนิยามของการเกิดวิกฤตเนี่ย ในตลาดหุ้นเนี่ยก็คือ ลบมากกว่า 20% จากจุดสูงสุดนะครับ อันนี้เป็นคำนิยามที่ใช้กันเป็นการทั่วไปนะครับเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นลงมากกว่า 20 ก็นับเป็นวิกฤตตลาดหุ้นแต่ วิกฤตตลาดหุ้นทุกๆวิกฤตเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีวิกฤตเศรษฐกิจตามมานะครับบางทีขณะเศรษฐกิจยังโตเป็นบวกอยู่แต่ตลาดหุ้นก็ลงมากกว่า 20% ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าตลาดหุ้นไทยไม่ว่าคุณจะเปรียบเทียบกับ 1,850 จุด ที่เคยเป็นไฮตอนสมัย พลเอกประยุทธ์ก่อนเกิดโควิดหรือจะเอาตอน 1,700 นะครับ ในรอบที่ไฮก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะเข้ามาเนี่ยตอนที่ 1,700 จุดเนี่ย
ค่ะ
มันก็ล้วนแล้วแต่ลงมา 20% นะครับไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับถ้าคุณมองจาก
อืม
1,800 มันก็ 30% แล้วแหละแต่ถ้าคุณมองจาก 1,700 มันก็ 20% แล้วแหละก็แสดงให้เห็นว่าอะไรแสดงว่าถ้าจอยพูดถึงคำว่าวิกฤตตลาดหุ้นพี่ว่ามันเกิดแล้วนะครับแต่ถ้าว่าวิกฤตเศรษฐกิจเลยและ
อืม อืม
GDP ติดลบนะครับก็คือขยายตัวติดลบเนี่ย ยังไม่เกิด
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยคำว่าลบ 20% แล้วเกิดเป็นวิกฤตตลาดหุ้นเนี่ย คำว่าลบ 20% เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น นะครับไม่ใช่จุดสุดท้าย
คือมันลงต่อได้อีก
มันลงต่อได้อีกคราวนี้มันลงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็มีตัวเลขที่แปลกๆนะเพราะว่า อย่างประเทศไทยอะครับถ้าเราไม่นับรวมต้มยำกุ้งที่เราลงมา 89%
อืม
นะครับ ซึ่งผมยังไม่เห็นภาพนั้นนะครับเพราะว่าตอนที่เราลง 89% เนี่ยเราต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่าตอนนั้นตลาดหุ้นไทยเราบับเบิ้ลจัดมากนะครับ
อืม
เหมือนกับปี 1990 ของญี่ปุ่นเลยอะครับนะครับเรามาเกิด 1997 นะครับของเขาเกิด 1990 บับเบิ้ลของญี่ปุ่นแตกเพราะว่าราคาอสังหา วิ่งแรงแล้วก็มีการกู้เงินจากต่างประเทศมาลงทุนอสังหาทำให้ราคาอสังหาแล้วก็ญี่ปุ่นถึงขนาดแบบไม่รู้จะลงทุนอะไรอะครับเขาก็ไปลงทุนต่างประเทศเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ล้มเหลวในหลายๆประเทศนะครับอย่างเช่นไปลงทุนสหรัฐอเมริกาเราจะเห็นใช่ไหมโซนี่ไปซื้อพาราเมาต์อะไรอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนนะแล้วก็
อืม
อีกหลายๆสินทรัพย์นะครับ อันนั้นเนี่ยเป็นวิกฤตของญี่ปุ่นในปี 1990 ของเรา 1997 นะครับตอนนั้นเราขึ้นไปที่ 1,789 จุดเราลงมาเหลือ 200 จุดในยามนั้นเนี่ยเราต้องบอกนิดนึงว่าบับเบิ้ลมันระเบิดแรงมากนะครับเพราะว่าเราไปเอาเงินต่างประเทศเข้ามา ปี 1997 เป็นปีที่เราเอาเงินต่างประเทศมาเยอะมากนะครับเราไปกู้เงินเข้ามาแล้วก็ถ้าใครยังจำยุคนั้นได้เนี่ยเราจะมีคำว่าเด็กๆรุ่นใหม่คงไม่จำไม่ได้เนอะก็คือ BIBF
อืม
BIBF คือ Bank of International อะไรฟันสักอย่างหนึ่งครับเป็นการอนุญาต ให้ธนาคารพาณิชย์นะครับไปเอาเงินจากต่างประเทศเข้ามาเพราะตอนนั้นเนี่ยเงินในประเทศไทยอะครับดอกเบี้ยเงินกู้ ช่วงก่อนต้มยำกุ้งช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยมันอยู่ 10% กว่านะครับใครจะกู้เงินมาลงทุนเนี่ยมันต้องเจอ 10% กว่า แต่วันนั้นเนี่ยเราไปกู้ต่างประเทศโดยใช้ดอกเบี้ยต่างประเทศนะครับมันอยู่แค่ 4-5% ทุกคนก็เฮ้ยงั้นไปกู้ต่างประเทศดีกว่าแต่หลายคนก็บอกเฮ้ยไปกู้ต่างประเทศคุณต้องเจอความเสี่ยงเรื่องค่าเงินนะ
อืม
แต่ว่าวันที่ปี 1997 ที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยเรา fix ค่าเงิน
ค่ะ
นะครับเรา fix ค่าเงินกับเงินดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นคนกู้จากต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเงินถูกไหมครับเพราะว่ารัฐบาลดูแลให้ วันนั้นก็เลยลงมา80กว่า 89% เพราะว่าเราไปเอาเงินต่างประเทศเข้ามาแล้วก็ใช้เงินต่างประเทศนี่แหละครับในการตีฟองสบู่ให้แตกมันก็เลยเกิดขึ้นพร้อมกันเลยทั้งภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะตลาดหุ้นเกิดวิกฤตพร้อมๆกันนะครับ
อืม
แต่วันนี้คำถามคือว่าเราจะไปเกิดวิกฤตตลาดหุ้นขนาดลงมา 90% อย่างที่เราเกิดต้มยำกุ้งไหมสถานการณ์ผมว่ามันไม่เห็นนะครับ บริษัทจดทะเบียนไทยเราอ่ะอย่างอสังหาริมทรัพย์ของเราวันนี้เราไม่ได้ถูกปั่นให้แตกแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าขึ้นอย่างมีเหตุและมีผลนะครับอาจจะมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ขายอสังหาได้น้อยลงแต่ไม่ได้มีใคร
อืม
over investment หนักๆเหมือนสมัยต้มยำกุ้งนะครับธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
วันนี้ ถ้าใครจำกันได้วันนั้นเขาปล่อยกู้มากกว่าเงินฝากที่มีนะครับในปีต้มยำกุ้งแต่วันนี้ธนาคารพาณิชย์เนี่ย
อืม
ปริมาณการปล่อยกู้โอ้โหจำกัดจำเขียดมากๆนะครับมีเงินสดก็ไม่ให้ครับก็มีเงินกู้ต่ำกว่าเงินฝากดีกว่านะครับแล้วเขาไม่เอาเงินฝากทั้งหมดนะครับมาปล่อยกู้เพื่อดูแลความเสี่ยงและยังมีเงินกองทุน
อืม
และมีเงินตั้งสำรองหนี้เสียอีกนะครับมันก็เลยมีเงินทุนเต็มไปหมดเลยในกลุ่มธนาคารไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับแล้วเราก็ไม่มีเงินกู้ต่างประเทศครับเรามีน้อยมากเลยครับรัฐบาลไม่มีเลยดีกว่านะครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่ตอนที่เรามี
อืม
BIBF เราไปเอาเงินต่างประเทศเข้ามาปั่นราคาสินทรัพย์ วันนี้เราไม่มีถ้ามีดีไม่ดีหุ้นไทยเราอาจจะนิวไฮก็ได้นะครับ <laughs> คือใช้เงินต่างประเทศมาปั่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยกู้มาถูกๆแล้วก็มาซื้อหุ้นนะครับแล้วก็กำไรเยอะๆซึ่งสมัยตอนปี 1997 เราทำนะครับแต่ปีนี้เราไม่ได้มีเพราะฉะนั้น ผมว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะผมไม่ได้มองว่าวิกฤตตลาดหุ้นมันจะต้องลงแรงถึงขนาดนั้นแต่คราวนี้ถ้าไม่ลงแรงขนาดนั้นมันก็จะเหลือตัวเลข3ตัว2ตัวดีกว่าที่แปลกๆสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับจริงๆตลาดหุ้นโลกด้วยนะครับ
ค่ะ
ลบ 20% นี่เป็นตัวเลขที่1นะครับ แต่ถ้าหนักที่สุดในวิกฤต ต้มยำกุ้งเนี่ยในวิกฤตเศรษฐกิจไม่ใช่ต้มยำกุ้งวิกฤตตลาดหุ้นกับวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตลาดหุ้นจะลงมาประมาณ 50% บวกลบ โดยธรรมชาติ
คือถ้า 2วิกฤตบวกกัน
อะไรนะจ๊ะ
ถ้า 2วิกฤตบวกกันจะลงประมาณ 50%
ใช่ใช่จะลงประมาณ 50% นะครับ ดังนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยเราก็ลงมาอยู่ในเลนจ์ระหว่าง ลงมาต่ำกว่า 20 แล้วล่ะนะครับ แล้วก็จะเลนจ์ของมันก็คือระหว่างลบ 30 ถึงลบ 50% เนี่ยเป็นสถิติของประเทศไทยนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลุด 20% ลงมาชอบเห็น 50 อ่ะเอาวิกฤต โควิดเนี่ยเราลงมา 48% นะครับลงมา
ค่ะ
48 ใกล้ 50 เนาะ วิกฤตซับไพรม์เราลงมา 51% ก็ใกล้ 50 อีกนะครับ มีวิกฤตยุโรป วิกฤตยุโรปเนี่ยเราลงมา 30 นะครับเราลงมา 30% ตอนปี 2011 นะฮะ แล้วก็วิกฤตปี 1990 ตอนนั้นก็คือวิกฤตอเมริกาวิกฤตการเงินอเมริกาแล้วก็วิกฤตค่าเงินบาท มันจะไม่ใช่ก่อนต้มยำกุ้งนะครับปี 1990 ตอนนั้นมีวิกฤตที่ญี่ปุ่นด้วย ตอนนั้นลบ 50% นะครับสังเกตไหมจอย มันมีลบ 30 ลบ 20 เนี่ยคือทฤษฎีนะครับแต่บ้านเราเวลาลบ 20 มันลงมากกว่า 20 มันมักจะเป็นประจำมันก็จะมีลบ 30 จนถึงลบ 50% ถ้าไม่เกิดแบบต้มยำกุ้งลบ 89% ก็ตีไปเลยว่าการลบลงมา 30-50% เนี่ยเป็นสถิติที่ตลาดหุ้นไทย เผชิญบ่อยนะครับบ่อยในรอบ 50 ปีเนี่ยน่าจะเจอลบ 50% เนี่ยประมาณ 4 ครั้ง
นั่นแปลว่า
นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในสภาวะที่เราเจอวิกฤตตลาดหุ้น ถ้าเราจะมีโอกาสไปถึง
ใช่ครับ
50 ปุ๊บเราอาจจะต้องเจอสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
บวกเข้ามาด้วย
แล้วเป็นได้ด้วยนะและเป็นไปได้เพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจไทยเราเนี่ย สองเครื่องจักรที่ทำให้เรายังเป็นบวกได้ก็คือท่องเที่ยวกับส่งออก
ค่ะ
นะครับ แล้วท่องเที่ยวมันก็มีผลทำให้การบริโภคของเราดีถูกไหมครับซึ่งมันก็ไปเกี่ยวพันกันนะครับถ้าท่องเที่ยวเราแย่ตัว C เราก็แย่ไปด้วย ตัว X เราก็แย่นะครับอันนี้ก็ไม่นับรวมถึงว่าถ้าตัว X หรือตัวส่งออกเราแย่ Export แย่ ตัวการลงทุนก็แย่ก็คือ investment ถูกไหมครับมันก็จะแย่ตามๆกันไปหมดเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เรากลัวกันก็คือว่า เราจะทนกับแรงกดดันของทรัมป์ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เราจะไปต้องรู้นะครับเพราะว่าถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นระยะสั้นนักลงทุน VI ไม่ได้อยากจะคาดการณ์ตรงนั้นเราอยากจะรู้ว่ามันจะลบ30กับลบ 50% เมื่อไหร่เราจะได้ซื้อหุ้นนะครับแต่เราก็ต้องรู้ว่าไอ้สาเหตุที่มันจะทำให้ถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันมีอยู่นะแล้วมันเป็นความเสี่ยงที่เราต้องมองนะครับทรัมป์เองที่อยู่ดีๆ ขึ้นเครื่องบินนะครับแรงกดอากาศเปลี่ยนไปหน่อยนึงก็ขึ้นภาษีเหล็กอลูมิเนียมกันเถอะครับ นี่ลงจากเครื่องบินไม่รู้จะขึ้นภาษีอะไรต่อนะฮะ ตื่นสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกฝันร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องหาประเทศที่ฉันจะต้องขึ้นภาษีให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับพอขึ้นแล้วมีคนด่าเยอะก็งั้นก็ไม่ขึ้นก็ได้งอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งก็กลับมาพิจารณากันใหม่ผมว่า นโยบายแบบนี้มันทำให้มันเอาแค่แบบทำไม่ทำ อีกเรื่องหนึ่งนะจอยท่านผู้ชมท่านนักลงทุนทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งนะคือทรัมป์จะทำจริงหรือไม่ทำจริงไม่รู้บางทีพอวันนี้ประกาศพรุ่งนี้ก็ออกไม่ทำละ
ค่ะ อืม
แต่ความไม่แน่นอนของนโยบายอะครับทำให้คนไม่กล้าทำอะไร
อืมจริงอันนี้จริง
ถูกไหมครับ เหมือนโควิดแต่ถามว่าเอ้ยมันขนาดทำให้คนเสียชีวิตมีอัตราสูงไหมมันก็แค่ไม่ถึง 1% ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นที่คุณหมอบอกว่า 0. กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อัตราการเสียชีวิตแต่มันด้วยความไม่รู้อะแล้วมันมีความเสี่ยงอยู่คนก็จะไม่ทำอะไรไม่ทำกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นอันนี้เหมือนกันครับมึงจะขึ้นภาษีกูเปล่าเนี่ยกูไม่ลงทุนดีกว่ากูไม่เนี่ย4 ปีนี้จะเป็นปีที่คนจะไม่กล้าทำอะไรแล้ว การไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะรวมถึงอะไรรู้ไหมครับว่างั้นสมมุติว่าอนาคตว่าอเมริกาไปเล่นคนอื่นเยอะๆนะแล้วเกิดเหตุการณ์ว่าเอ้าอย่างนี้ เองออกหุ้นกู้อะไรมาเนี่ยหรือออกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมาเนี่ยฉันไม่ซื้อละ
อืม
ถ้าไม่ซื้อแล้วจะรีไฟแนนซ์ยังไงคือประเทศไทยเราไม่ต้องกลัวในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลจริงๆกลายเป็นว่าพันธบัตรรัฐบาลของไทยอ่ะเรามั่นคงมากนะครับเพราะว่า 61% ของขนาดเศรษฐกิจเนี่ยที่รัฐบาลกู้เงินอยู่เนี่ยมันเป็นเงินของประชาชนคนไทยทั้งนั้นเลย
อืมแล้วดีมานเยอะด้วย
ออกพันธบัตรออมทรัพย์แป๊บเดียวก็หมดแต่ว่าของอเมริกาเนี่ย
อืม
มันตรงกันข้ามกันครับ ส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนจากต่างประเทศครับ
ค่ะ อืม
เชื่อไหมประเทศที่ลงทุนกับเขามากที่สุดในพันธบัตรรัฐบาลคือญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นมันเหลือเงินเยอะเขาก็ต้องให้ญี่ปุ่นเนี่ยซื้อพันธบัตรของเขาแล้ววันดีคืนดีคุณไปเล่นญี่ปุ่นเนี่ย สมมตินะคุณไปเล่นญี่ปุ่นบอกเอ้ยจากนี้ไปคุณกองทัพอเมริกาไปเปิดคุณต้องออกค่าใช้จ่ายให้นะไม่งั้นคุณต้องจ่ายค่าคุ้มครองนะเพราะว่าฉันไปคุ้มครองประเทศคุณนะ
อืม
หรือเนี่ยอย่างภาษีเหล็กภาษีอะไรเงี้ยเครื่องจักรเซมิคอนดักเตอร์เอาญี่ปุ่นก็โดนด้วยนะ มันแล้วถ้าเขางอนไม่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาทำไงแล้วประเทศที่สองรองจาก อเมริกาจากญี่ปุ่นมาก็จะเป็นพวกยุโรป
ค่ะ
นะครับที่ซื้อแล้วยุโรปตอนนี้คุณคิดว่าเขาชอบทรัมป์เหรออันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมตั้งเอาไว้นะครับเพราะทรัมป์ก็ไปเล่นเขาเยอะเหมือนกันแล้วก็อันดับ3ลงมาก็เป็นจีนนะครับ
อืม
ก็กลุ่มบริกครับ กลุ่มบริกนะครับอันนี้ก็ แล้วกลุ่มบริกคุณจะไปเล่นเขาอีกอ่ะใช่ไหมว่าใครจะมาใช้สกุลเงินที่ไม่ใช่สกุลเงินดอลลาร์ฉันจะขึ้นมา
เออ
400% อ่ะ
อืม
คือกลุ่มบริกก็บอกว่าถ้ามีโอกาส รวมตัวกันนะถ้ายุโรปกลุ่มบริกไม่ได้รวมตัวกันแบบจริงจังนะครับรวมตัวแบบหลวมเนี่ย
ค่ะ
รวมตัวกันบอกไม่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาคุณคิดว่า รัฐบาลอเมริกาจะเอาเงินที่ไหนใช้
เออ
ก็เป็นคำถาม
พี่ฟังจากที่พี่วีเล่านะอารมณ์เราอยู่ตอนนี้นะคือแบบว่าโหความเสี่ยงมันรอบตัวไปหมดเลยแล้วทุกที่ทุกจุดเลยนะแต่ว่าเมื่อกี้ตอนฟังพี่วีตอนแรกเราบอกว่าเอาวิกฤตเราโดนแล้วนะเราอยู่ในวิกฤตตลาดหุ้นแล้ว
ใช่
ในวิกฤตที่มันมีความเสี่ยงเยอะๆเราจะเห็นโอกาสยังไงเพราะเวลาที่เราไปงานสัมมนากันพี่วีจะชอบมีคนพูดว่านี่ไงเราซื้อหุ้นตามวิกฤต แต่พอวิกฤตมาปุ๊บเราจะไม่กล้าไง
ครับ ใช่ครับแล้ววันนี้ยังไม่ใช่วิกฤต อย่างที่ผมบอกฮะถ้าวิกฤตอย่างเราคุยกันวิกฤตตลาดหุ้นเราเกิดแล้วแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งวิกฤตตลาดหุ้นและวิกฤตเศรษฐกิจที่จะลงมา
อืม
50% ถ้าไม่นับรวมต้มยำกุ้งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการลงมา 50% เนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าเราคิดที่ 1,700 นะครับหาร2ดูสิ มันก็850จุดนะครับ ก็คือจุด
เราคิดที่ 1,500ไม่ได้เหรอ
ต่ำ ไม่หมายความว่าไงจ๊ะ <laughs> นับที่ 1,700 ดีกว่านับที่ 1,700 จะหรือจะไปนับที่ 1,850 ก็ได้คือมันขึ้นอยู่กับคนนับไงแต่พี่มีความรู้สึกว่านับที่
เออ
1,700 มันดูงามกว่าเพราะว่าตอนที่มันขึ้นไป 1,850 อะครับแล้วมันลงมา900จุดเนี่ยมันคือหนึ่งวิกฤตแล้วถูกป่ะ
ค่ะ
คือคุณต้องตัดวิกฤตนั้นทิ้งไปคุณจะไปนับ1850ไม่ได้
เนี่ยโอเค
นะ
<laughs> ไปคิด
เพราะว่า 1850เนี่ยมันลงมา
อืม
969จุดแล้วนะที่ตอนเกิดโควิดอะครับอันนั้นลงมาที่ผมบอกครับ
อืม
47-48% เพราะฉะนั้นเราต้องนับที่ 1,700 นะครับต้องนับที่ 1,700
งั้นแปลว่าตอนนี้ยังไม่ทำอะไรนะแม้ว่าจะใกล้ตัวเลข1,200พี่แล้วนะ
ใช่อย่างเขาคือถ้าให้มองจริงไอ้เส้นสีขาวก็น่าจะหลุดนะครับ <laughs> แต่ว่าเพราะว่าหนึ่งคือวิกฤตตลาดหุ้นและสองมันคือมีวิกฤตเศรษฐกิจแต่ถามว่าแล้วณตรงนี้เนี่ยเราควรทำยังไงผมก็บอกว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะลงมา30หรือจะลงมา 50 nobody know นะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่พยายามจะทำอยู่ตลอดเวลาคือว่า
เออเนี่ยตี ค่ะ อืม ค่ะ
เราเริ่มทยอยเก็บตอนที่มันลดลงมาประมาณสัก 30% นะครับแล้วก็ซื้อเยอะขึ้นตอนที่ลงมา
อืม
50% ก็คือทยอยเป็นไม้ๆไป
อืม
อันนี้คือจุดหนึ่งแล้วถ้ามันมาลงไม่ถึง 50% เราก็จะได้เงินได้ซื้อหุ้นไม่ครบตามที่เราต้องการซื้อ
อืม
แต่ว่าถ้าลงมาถึง 50% หรือต่ำกว่าเนี่ยเราก็จะมีเงินอยู่ในตลาดหุ้นเต็มในยามที่ตลาดหุ้นลงมาแล้ว 50% ถามว่าจะลงไปอีกได้ไหมผมก็ไม่รู้นะแต่โดยสถิติเนี่ยมันก็ลงอยู่ประมาณนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
50% บวกลบ แล้วรอให้ตลาด rebound แต่เวลาตลาด rebound เนี่ย การ rebound มันจะค่อนข้างแรงนะครับเป็นระดับ 100% ขึ้นไป
อืม
นะครับบางรอบเนี่ยได้ถึง300ถึง 400% แต่ของตลาดหุ้นไทย ด้วยตัวเลขต่างๆด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยโครงสร้างของเศรษฐกิจเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะขึ้นไป 300-400% เหมือนสมัยก่อนไม่ใช่ลงมา900แล้วจะขึ้นไป 3,000 เนี่ย <laughs> คงไม่ได้
ค่ะ
แต่ถามว่า900แล้วจะขึ้นกลับไป 1,500 จุด ผมว่าเป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้คือเดิมทีเดียวจากสังเกตไหม 1,850 ยอดใหม่เนี่ยหลังจากวิกฤตโควิดอยู่ที่ 1,700 คือเราไม่ได้ทำสูงจุดสูงสุดใหม่นะครับ
อืม
แต่ถามว่า 1,700 จะขึ้นกลับไป 1,500 แล้วก็ยอดใหม่จะเป็น 1,500 เทียบกับยอดเดิม 1,700 ก็ not too bad เนาะคือไม่ได้บอกว่าดีเท่าเดิมนะ
ค่ะ อืม
แต่ที่ลงไปต่ำกว่า 1,000 แล้วขึ้นมา 1,500 เนี่ยจอยก็ได้ 50% แล้วถูกป่ะ
อืมถูก อ่ะ
ดังนั้นเนี่ยพี่ความรู้สึกว่าพี่ต้องมองก่อนว่าจุดไฮที่ควรจะเป็นของตลาดหุ้นไทยอ่ะมันควรจะเป็นเท่าไหร่ในรอบใหม่พี่ก็มองแถว 1,500 ดังนั้นการที่ลงมาแถว
อืม อืม อืม
1,100 เนี่ยมันก็ 50% ที่เราจะได้ มันก็น่าจะเป็นจุดในการที่จะเป็นโอกาสแล้ว หุ้นหลายตัวเนี่ยมันลงมามากกว่า 50% นะอย่างเช่น CPO เงี้ยอย่างหลายตัวเลยครับหลายตัวที่พื้นฐานดีจริงๆวันนี้หุ้นเราไม่ควรอยู่
ใช่ ใช่นะวันเนี้ย
1,200 เลยซ้ำนะหุ้นเราควรอยู่ที่
อืม
1,100
เออเออเวลาที่หัก50%เราหักเดลต้าไหมพี่
1,100 กว่า เนี่ยบอกถ้าหักเดลต้าเราจะประมาณ34เรา 30% ละ
เออเราก็จะเข้าสู่ด่านแรกแล้วถูกปะ
ถูกป่ะ ใช่ถูกต้องเราไม่สู่ด่านแรกแล้วว่าเฮ้ยเราลงมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคำถามก็คือว่าถามว่าพี่ทำอะไรตรงนี้พี่ก็จะเริ่มทยอยเก็บหุ้นละ
ค่ะ อืม
แต่ว่าพี่ไม่ได้ซื้อเต็มไม้ถูกป่ะพี่ก็ซื้อแค่เต็มที่ก็ไม่เกิน1
ค่ะ
ใน 3ช่วงนี้แล้วพี่ก็ทยอยไปเรื่อยๆจนถึงลบ
อืม
50% พี่ไม่รีบร้อนนะครับไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
แต่ว่าคำถามคือทำไมไม่รีบร้อนเราก็อย่างที่ผมบอกไปอะครับว่ามันยังมีปัจจัยเสี่ยงที่รออยู่ข้างหน้าอยู่นะ
อืม
ครับแล้วก็ยังไม่มีประเด็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าจะมีเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเลย
ค่ะ
มันจะต้องลงมาถึงจุดที่ไม่เอากันแล้วอะ
อืม
คือ ผมจำได้ตอนซับไพรม์เนี่ยคิดกันถึงขนาดระบบการเงินในอเมริกาต่อล่มสลายนะ เราจะต้องเปลี่ยนระบบการเงินใหม่ละระบบทุน deep state หรือว่าตระกูลลอตชายมันจะพังที่นั่นละ
ค่ะ
คิดกันถึงขนาดนั้นนะครับตอนซับไพรม์
เออ
สุดท้ายมันก็กลับมา ผมก็ไม่อยากจะยอมเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในช่วงนั้นของชีวิตแต่ผมว่าคนที่อยู่ในช่วงนั้นของชีวิตเนี่ยน่าจะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับคงคิดอะไรที่หนักมากเลยครับในตลาดหุ้นก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่2คงคิดหนักมากเลยนะว่าตอนนั้นแบบฮิตเลอร์บุก โปแลนด์ก่อนถูกไหมครับจากนั้นก็บุกแหลกเลยครับแล้วญี่ปุ่นก็มาร่วมบุกด้วยอิตาลีก็มาร่วมด้วยครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยตลาดหุ้นปิดเลยนะครับดาวโจนส์นี่คือปิดตลาดไปเลยนะครับไม่เทรดหุ้นเลยนะครับแล้วเราก็เละเทะเลยนะครับตอนนั้นทุกคนก็คงจะคิดเหมือนกันนะว่า
อืม
เฮ้ยระบบตลาดหุ้นคงพังไปแล้วเนาะ แล้วมันก็กลับมาได้
อืม
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งในปี 1930 นี่ห่างจากสงครามโลกไม่นานเลยนะครับ Great Depression ในประเทศสหรัฐอเมริกา วันนั้นต้องคนอเมริกันต้องยืนเข้าคิวเพื่อรับขนมปังคนละชิ้นครับถ้าใครดูรูปเก่าๆเราไป search Google ดูแต่เราไม่มีความรู้สึกไงเพราะเราไม่ได้ผ่านตรงนั้นเหมือนกับน้องๆรุ่นใหม่อายุประมาณสัก 30-40 ช่วงนี้ครับที่ลงทุนในตลาดหุ้น น้องไม่รู้สึกหรอกครับตอนที่ต้มยำกุ้งเกิดอะพี่รู้สึกยังไง
อืมอืมจริง
อีเวนจอยเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่อินไปกับมันไงแต่มันต้องถามคนอายุ50อย่างพี่อะครับ
ใช่ อืมอืม
แล้วไอตอนต้มยำกุ้งพี่รู้สึกยังไงโอ้โหแม่งสุดยอด
แต่ผ่านไปได้ก็สุดสุดเยี่ยมละพี่วี
อืม
ณวันนี้เราให้ไอเดียไปนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องทำต้องบอกว่าทำการบ้านหุ้นให้พร้อมนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
ค่ะ
ถึงเวลาปุ๊บเราจะ มายึกยักเราจะมาแบบว่ากลัวๆอีกไม่ได้แล้วนะ
ถูกคือตอนโควิดเนี่ยที่บอกให้ซื้ออะแล้วก็หลายคนก็จะบอกว่าผมไม่ได้ซื้อ เพราะว่ากลัวแต่ก็มีหลายคนซื้อนะครับ
อืม อืม
คือยามที่เรากลัวที่สุดคือยามที่เราควรซื้อหุ้นที่สุดแต่ในความรู้สึกของพี่เนี่ยวันนี้นะวันนี้นะครับลงมา 1,200 จุดอ่ะพี่ยังรู้สึกพี่ไม่กลัวเลยพี่ยังรู้สึกแบบเฮ้ยกูเฉยมากเลยว่ะแบบ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นเพราะพี่นะแต่
อืม
พี่ยังรู้สึกว่าตลาดเองยังไม่ได้กลัวขนาดนั้น
อืมก็จริง
พี่ยังรู้สึกว่าตลาดไม่กลัวขนาดนั้นยังไม่กลัวเท่ากับตอนที่พี่เคยกลัวตอนซับไพรม์พี่ตลาดดีกว่าไม่ใช่ไม่พี่ ตลาดกลัวตอนต้มยำกุ้งตลาดกลัวตอนสับพรามแล้วก็ตลาดกลัวตอนโควิดกลัวกว่านี้เยอะ
อืม
กลัวกว่านี้เยอะวันนี้ยังถือว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเด้งว่ะเดี๋ยวลุ้นว่ะเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งที่นักวิเคราะห์แม่งออกมาพูด100 คนเลยนะบอกว่าไม่มีเด้งแล้วเว้ยแม่งจะลงไปเหลือแบบผมนี่ยังจำได้ตอนวิกฤตต้มยำกุ้ง200จะบอกเหลือ100 จุด สับพรามลงมา380
<laughs>
จุดบอกจะลงไปเหลือ 200คือมันจะต้องแบบไม่มีใครคิดวันนี้ยังคิดนักวิเคราะห์ยังคิดเลยว่าจะกลับไป
ค่ะ
1,600 ปีนี้ดัชนีเป้าหมายจะอยู่
อืม
1,500 1,600 นักวิเคราะห์บอก 1,600 ยังมีความหวังว่าสิ้นปีจะ 1,700 บอกว่าถ้าคนยังคิดอย่างนั้นอยู่นะ ยังไม่วิกฤตหรอกครับแต่เมื่อใดก็ตามที่นักวิเคราะห์มาแบบสิ้นหวังแล้วอ่ะเฮ้ยจากนี้ไปดัชนีจะลงเหลือ800 จุด นั่นแหละ
แต่เราต้องไม่สิ้นหวังก่อนนะเราต้องจัดรายการกันไปก่อนแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมตามต่อนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยโอกาสในเรื่องของการลงทุนจะอยู่ในวันที่เราท้อแท้ที่สุดนี่แหละอยากให้ตามต่อกันไปพี่วีเดี๋ยวขออนุญาตนัดเวลาใหม่เดี๋ยวอยากคุยเรื่อง
นั่นแหละ ได้ ครับ เอ็มกับโอกระจูด้วยนะเพราะว่าตอนนี้โอกระจูก็ไปด้วยเหมือนกัน
MK ใช่เดี๋ยวอยากคุยราย
เพราะว่าร้านอาหารไปหมด
ละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวขอนัดเวลาเพิ่มเติม
ครับ ครับครับได้เลยครับ
นะคะ ได้ค่ะพี่วีนี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ